มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ประทีปธรรมของท้องถิ่น ประเทืองค่าประชาชน สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำเสีย PM 2.5 ขยะล้นโลก หากคุณเป็นคนรักธรรมชาติ เข้าใจปัญหาดินน้ำอากาศ สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีอุปกรณ์ตรวจวัดให้คุณได้ศึกษา วิจัย แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น มุ่งสู่ความเป็นสากล สานคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเป็นแหล่งองค์ความรู้ของชุมชนอย่างยั่งยืน ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ เรียนใกล้บ้าน ใกล้ธรรมชาติ พัฒนาท้องถิ่นบ้านเรา แล้วพบกันนะครับ